วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนีย์ Channel
สำหรับหัวข้อข่าวคลิปนี้เช็คเลยสถานะแบบนี้เงิน ห้าพัน บาทเข้าวันที่ ห้า วันที่ หก พฤษภาคมนี้แน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่บุ๋มด้วยนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสาม นะคะ ล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้โอนเงินให้ผู้ที่มีสิทธิ์แล้วนะคะ แปด ล้านคน นอกจากนี้นะคะ ยังมีผู้ที่ผ่านการอนุมัติแล้วนะคะ อีก สองจุดหก ล้านคนนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้เตรียมโอนเงินเข้าบัญชีในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม หกสาม นี้ด้วยนะคะ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ แต่ความพิเศษของผู้ที่จะได้รับเงินจำนวนนี้นะคะ ก็คือ สองจุดหก ล้านคนนี้ก็คือท่านจะได้รับเงินรวบยอดเลยนะคะ ตั้งแต่เมษายน หกสาม ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็บวกกับเดือนพฤษภาคม หกสาม อีก ห้าพัน บาทนะคะ รวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ เรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งเลยนะคะ โดยขณะนี้นะคะ ขอให้ท่านตรวจสอบสถานะของตนเองนะคะ ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะคะ ซึ่งผู้ที่มีสถานะว่าท่านได้รับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนั้นนะคะ ก็คือหมายความว่าท่านจะได้รับเงินเข้าบัญชีในเร็วๆนี้นะคะ อย่างแน่นอนนะคะ เพราะเขามีการปรับปรุงสถานะให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะคะ ส่วนท่านที่อยู่ในสถานะตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม กำลังตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ หรืออยู่ในสถานะขั้นตอนการตรวจสอบต่างๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ จะเร่งตรวจสอบ ทำงานกันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ ซึ่งเมื่อท่านเข้าหลักเกณฑ์แล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านได้รับข้อความว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ หรือบางคนก็เผลอไปกดยกเลิกลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถขอลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์อีกครั้งนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะ ไปตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอีกทีนะคะ ก็คือ เจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์นะคะ จะลงไปมีการถ่ายรูปนะคะ ยืนยันตัวตนว่าทำงานที่นี่จริงหรือหรือไม่นะคะ ทีนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเร่งตรวจสอบและเร่งโอนเงินให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็มาบอกคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะแม่บุ๋มจะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอีกแน่นอนนะคะ ยังไงก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแม่บุ๋มเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ